สวัสดีครับผม สลัดเน่าเล่าข่าว วันนี้มีเรื่องที่ต้องพูดแบบไม่อ้อมไม่กลัวใครด่า เพราะมันกระทบความปลอดภัยประเทศแบบโงหัวไม่ขึ้นจริง ๆ เฮ้ย ผมงงมากนะ ทหารไทยขาขาด แต่ไทยดันกลายเป็นฝ่ายผิดบนเวทีโลก เพราะอะไร เพราะผู้นำเรานี่แหละ เล่นใหญ่ผิดจังหวะ วินาทีที่ทหารเราเหยียบกับระเบิด สิ่งที่ควรทำคือชูปฏิญญาสันติภาพขึ้นฟาดไปเลยว่า ไทยทำตามกติกาแต่กัมพูชาละเมิด แล้วโทรหาพันธมิตร กดดันให้เขาเลือกว่าจะยืนข้างประเทศที่เก็บทุ่นระเบิดไว้ทำลายคน หรือยืนข้างประเทศที่ทหารเสียขาเพราะปกป้องชายแดน นี่มันสูตรสำเร็จของการทูตเลยนะครับ ไม่ต้องฉลาดมากก็รู้ แต่ผู้นำเรากลับเลือกเดินอีกทาง ประกาศฉีกสัญญาสันติภาพเองกลางรายการทีวี ผลคืออะไร จากที่กัมพูชาควรโดนรุมด้วยหลักฐาน ไทยกลายเป็นผู้ทำลายสัญญาซะเอง ฮุนเซนไม่ต้องเหนื่อยครับ เราเดินเข้ากับดักให้เขาเฉยๆ ยังไม่พอ มันเสี่ยงถึงขั้นสหรัฐตั้งคำถามเรื่องภาษี ความร่วมมือทางทหาร ทั้งที่ฝ่ายที่ใช้ทุ่นระเบิดคือกัมพูชาไม่ใช่ไทย แล้วทำไมเราต้องรับบาปแทนเพื่อนบ้านล่ะครับ ตอบง่ายๆ เพราะผู้นำเรากำลังเล่นการเมือง เอาภาพแมนแมนเอาดีเข้าตัว แต่ดันเอาประเทศไทยทั้งประเทศไปเป็นเดิมพัน ผมบอกตรงๆเลยนะ ถ้านี่เรียกว่ารักชาติ งั้นผมว่าระเบิดน่ะมันยังมีเส้นเขตแดน แต่อารมณ์ผู้นำเราไม่มีครับ มั่วซั่วกว่าอีก สุดท้าย คนที่เจ็บคือทหาร คนชายแดน และชื่อประเทศไทยที่ถูกฉีกพร้อมกระดาษสัญญานั่นแหละ นี่แหละครับ สลัดเน่าเล่าข่าว พูดให้ฟังแบบไม่แต่งหน้า เพราะประเทศมันโดนแต่งเรื่องจนเละพอแล้ว